แอป SCB Easy ธนาคารไทยพาณิชย์ ต้องการเติมเงินไปที่แอป ทรูมันนี่ Wallet แตะแอป SCB Easy อันนี้เช็คจำนวนเงินที่เหลืออยู่สมุดบัญชี ต้องใส่รหัสด้วย อันนี้หน้าสมุดบัญชี อันนี้ก็ชื่อเราจารุวรรณรูปที่เราตั้งไว้ ยังไม่ขึ้นเลย นี่มันต้องขึ้นข้อมูลเลยอะยังไม่ขอยังไม่ยอมขึ้นเลย นี่ก็ได้เงินฝากของฉัน ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ อันนี้ก็ชื่อเราอะจารุวรรณจีนากวน อันนี้ก็เลขเลขสมุดบัญชีจำนวนเงิน นี้เรามาเติมเงิน เติมเงินแตะตัว บี ค่ะแล้วก็แตะเติมเงินงั้นมันก็จะมีรายการบอก แต่เราเรามาแตะตรงนี้ เติมเงินครั้งแรกนี่ก็จากจารุวรรณจีนากวน อันนี้จะเป็นเงินที่เหลืออยู่ อันนี้ก็ไปยัง ทรูมันนี่ Wallet ไปยังบัญชี ทรูมันนี่ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์ ทรูมันนี่ อันนี้จำนวนเงินจำนวนเงิน สองพัน บาท ให้เราต้องมาเติม เติมศูนย์โอเค เช็คดูอีกทีหนึ่งแล้วก็แตะตรวจสอบข้อมูลแตะตรวจสอบข้อมูลจากนางสาวจารุวรรณจีนากวนไปยังบัญชี ทรูมันนี่จำนวนเงิน สองพัน บาท ค่าธรรมเนียมศูนย์บาท ยืนยัน แตะยืนยันแล้วก็บันทึกสลิป เติมเงินสำเร็จ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็จากนางสาวจารุวรรณจีนากวนในเลขที่บัญชีไปยังบัญชี ทรูมันนี่ อันนี้เลขเลขที่เราโอนเงินไป จำนวนเงิน สองพัน บาท ค่าธรรมเนียมศูนย์ นี่ก็ คุณมียอดเงินคงเหลือในบัญชี สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ แล้วเราก็มาแตะดู แตะดูหน้าบัญชีรวม แตะ เนี่ยช้ามาก นี่เมื่อกี้ ห้าพัน เหลือ สามพัน ละ นี่ก็ดู กดเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม โอเค เงินฝากของฉัน ชื่อนามสกุล เลขที่บัญชี จำนวนเงินที่เหลืออยู่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ ก็ประเภทบัญชีออมทรัพย์ แล้วนี่มันก็จะบอกรายการเดินบัญชี ถอน ถอน ไป สองพัน อันนี้ก็วันเดือนเวลา ทำรายการผ่านอินเทอร์เน็ต โอเค ทีนี้มาดู อันนี้มันเมื่อกี้มันมีสลิปด้วยนะ สลิป เข้าโฟโต้ มา ดูสลิป โอเค เอ บี ซี นี่แหละ พอเราโอนเสร็จ มันก็จะเป็นสลิปแบบนี้ เติมเงิน โอเค แบบนี้ล่ะ ทีนี้เรามาดู ธนาคาร ดู True Money Wallet แต่แอป True Money Wallet แอป True Money Wallet โอนเงินจากแอป SCB EASY ธนาคารไทยพาณิชย์ ไป เติมเงิน เติมเงิน สองพัน บาทไปที่แอป True Money Wallet อันนี้เดี๋ยวใส่รหัส ใส่รหัสผ่าน เติมเงินเพื่อที่จะซื้ออินเทอร์เน็ต มันจะนานหน่อยอ่ะ มันก็ เช็ค จำนวนเงินที่อยู่ในแอป True Money Wallet สองพันแปดร้อย เก้าสิบแปด บาท สิบสาม สตางค์ ทีนี้เรามาดูตรงเนี้ย รายการ แตะรายการ นี่ก็ประวัติการใช้งาน ประวัติการทำรายการ แล้วก็ดูทั้งหมด โอเค ยอดเงินในบัญชี แล้วก็อันนี้ก็จะบอก สิบห้า กันยา เวลาวันเดือน แล้วก็เวลวันเดือนปี แล้วก็วันนี้ วันนี้ วันนี้เวลา วันเดือนปี วันนี้ แล้วมันก็ iBanking ธนาคารไทยพาณิชย์ สองพัน บาท อันนี้เวลา โอเค แตะเข้าไปดู นี่นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย แอป SCB EASY ธนาคารไทยพาณิชย์ เติมเงินเข้าไปที่แอป ทรูมันนี่ วอลเล็ท จำนวน สองพัน บาท โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย